มีหนึ่งครับ นั่นไงลูกน้องมีหนึ่ง เก้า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  เก้าเก้าเก้า สปาเลยครับกลับมายังเนี่ย กลับแล้วเนาะ กลับมาแล้วใช่ไหม น้องปีหนึ่งมาครับ เนี่ยอันนี้ก็คือบีสองนี่บีสองเราอยู่ในตะกร้าเราหนึ่ง ครับครับ น้องบีสองอยู่โน่นนี่นะครับ นะครับจะเล่น ครับเนี่ย ครับ เล่นกับน้องบีสองครับ จับโหดิจับโห จับจับก้น จับก้น เย่เย่เย่ เย่เย่เนาะ เย่เนาะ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  เล่นกับน้องปีเหนือดีกว่าไหม อ๋อน้องปีเหนือเรียบร้อยที่สุดเลย นอกิ่งไปกิ่งมา น้องมาน้องแบทแมนมาแบทแมน แบทแมนว่าไงลูก แบทแมนสุดหล่อนี่แบทแมน มาถือกันเล่นกันเลยนะ นี่พี่น้องรักกัน พี่แบทแมนกับน้องปีหนึ่งนะครับ เนี่ยเสือดำน้อยเนี่ยเสือดำน้อยเนี่ย พี่น้องเรียกกันใหญ่เลยรักกันนะครับ รักกันนะลูกนะรักกันนะ น้องเป๊ปแม่ครับความสะอาดให้น้องบีหนึ่งนะคะ ไม่มากลัวเลยนะบีสอง น้องบีสอง สามพี่น้อง อีกสองตัวไม่รู้หายไปไหนนะคะเดี๋ยวก็คงจะเดินมาอยู่แถวๆเนี่ยอยู่แถวๆซุ้มไม้ก็นู้นแหละ เดี๋ยวก็คงจะเดินมา ก็แย่ แย่นะครับแย่หนูครับแย่มั้งเนี่ยแย่เนี่ยแย่เนี่ย <laughs> แย่หนูเนี่ย แย่น้องดำดีกว่าเนาะน้องดำก็เรียบร้อยนี่ หนวดน้องดำนี่ก็เรียบร้อย อ่ะ อันนี้ทำอะไรฮะ กิ้งไปกิ้งมาใช่ไหม มาสไตล์ของเด็กๆนะคะ มาสไตล์ของเด็กๆเนี่ยน้องบีหนึ่งนี่น้องบีหนึ่งน่ารักที่สุดเลยเนี่ย น้องบีหนึ่งเล่นกับแม่ดีกว่านะลูกปล่อยสองตัวน้องเขาเล่นกับเองเล่นกับแม่ดีกว่าลูกเล่นกับแม่เนาะ เก้าพุงเก้าพุงเก้าพุง อันนี้เอานะครับไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย ทำไมอ่ะ จะมาเขินจะเล่นกันอะไรเนี่ย นี่ ฮะ คือมันเราตอนนี้แหละ แล้วน้องเปิดน้องใหม่ๆอยู่ไหนลูก เปิดกับใหม่ๆอยู่ไหนครับ แต่งตัวอยู่นะคะ มาปีไหนเก่งตัวอยู่แต่งตัวสวย ตัวนี้ขึ้นมาละ ตัวนี้ก็จะโชว์เดี่ยว เราชอบรถเกินเลยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ตัวนี้ก็ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ปีหนึ่งกับปีสองอ่ะน้องตามกระโดดมา กระโดดได้ไหม มันก็แต่งตัวยังไม่เสร็จเลย ตัวก็เหี่ยวเนี่ยเหี่ยวไหมเหี่ยวเนี่ยเหี่ยวเนี่ย มันเกี่ยวมัน จับคนนี้มั้งจับคนนี้มั้ง